สวัสดีวันนี้มาอยู่ช่อง Dozora Toei5G นะคะ ซึ่งวันนี้เตยจะมาทำคลิปวิธีการวาดรูปไพ่โดยไม่ต้องใช้อิโมจินั่นคือง่ายๆ คือก้อนแรกคือคือใช้อันนี้ก่อนคือรูปร่าง แล้วก็เราก็ต้องวาดแบบนี้ นี่เตยใช้สีแดงนะ อันต่อไปคือมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนลบออกอันนี้ ให้ลบออกอันนี้ให้หมดเลย ให้เป็นแบบนี้ อันต่อไป คนต้องลบอันขอบมุมตรงนี้ด้วย ให้มันแบบเป็นแบบกลมๆหน่อย นี่ แบบนี้เลยคน อันต่อไปแบบนี้ วาดแบบนี้เลย อันต่อไปก็ทำเหมือนข้างในแต่เตยขอใช้แบบนี้กัน คือซูม อันต่อไปก็ใช้อันนี้ จากนั้นก็ลงสี คือลงสีแบบนี้ปกติเลย นี่ อัน อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน แต่ถ้าสีแดงมันมองยากไป เดี๋ยวเตยจะเพิ่มสีดำก็ได้ สีดำนี่แหละ ง่ายที่สุดแต่มันจะเป็นสีแดงจางๆบ้างนะ ขอปรับให้เป็นแบบสีดำทั้งหมดก่อน คือมันจะวาดง่ายที่สุดเลยนะ ถ้าใช้สีดำอ่ะ อันต่อไปปรับแต่งรูปไพ่กันตามแบบอันนี้เลย มันไพ่แบบนี้เลยนะทุกคน นี่เตยว่าว่านี้เลย และจากนั้นคือ แล้ววิธีการทำเนี่ยสอนไง ทุกคนก็พิมพ์ไง เนี่ย อ่ะสอนเนี่ย เนี่ย เนี่ย กดไปที่ตัว ที นะ แต่ว่าคือเต้ยขอวาดตัวอันนี้ก่อน มันถึงจะวาดได้ง่าย จากนั้น ให้เราวาดรูปอันนี้เลย คือนี่เตยว่าตัวละครผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างนะ นี่ นี่ อันจริงเตยจะวาดตัวเออแจ็คออเรนทัลนะ แจ็คออเรนทัลแหละ คือเตยจะวาดเตยชอบอะไรที่มันแบบแนวสยองหน่อย คือเตยเอามา เตยคิดออกมาเป็นแบบนี้เลยคือเป็นแจ็คออเรนทัลแหละ แต่เป็นเวอร์ชั่นแบบเออผู้หญิงบ้างนะ แทนที่จะใช้ฟักทองเรากลับมาใช้ เรากลับมาใช้คือหน้ากากอนามัยแบบรูปทรงคล้ายกับฟักทองแหละทุกคน อันต่อไปเตยก็จะเพิ่ม texture อันอันนี้เลย texture อันนี้พิเศษกว่าสวยด้วย อืม texture สุดท้ายสวยๆนั่นคือแบบคือเราต้องทำให้เป็นรูปภาพสวยๆตาม texture อันนี้เลย texture สวยๆอ่ะมันต้องเพิ่มรายละเอียดเล็กน้อยคือ คือเราอ่ะต้องคือแบบแต่งสีชุดหน่อยแต่ที่จริงเตยอยากจะวาดรูปแบบตามฮาโลวีนนะ แต่นี่คือผ่านไปแล้ว คือเตยจะวาดแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กสวยๆน่ารักแบบนะ แบบว่าไม่ไม่ฆ่าคนแหละไม่ เป็นนี่คือผีไม่สิง แต่นิสัยยังเหมือนแบบเกลียนๆนี่ ใบปากที่สีส้มอันนี้ นี่สีสีส้มปนเหลืองอันนี้คือแบบสีส้มพูดสั้นคือสีส้มคลาสก็ได้หรือ หรือสีส้มแบบธรรมะธรรโมนี่อันต่อไป ก็จะวาดได้แต่ขอจบแค่เท่า